เหตุการณ์อะไรต่างๆที่ ที่ทำให้เราดำเนินการในการจัดนเรศวรคัพช้านะครับ สืบเนื่องจากทั้งโควิดนะครับ เราว่างเว้นมาสองปีแล้วนะครับ แล้วก็สืบเนื่องจากในช่วงเดือนตุลาต่อเนื่องมาจนถึงปีใหม่เนี่ยนะครับ หนองบัวลำพูเราก็มีเหตุการณ์ที่ร้ายๆ ขึ้นหลายเหตุการณ์นะครับ
ประชาชนและ ผู้ด้อยโอกาสในทุกกลุ่ม อายุ ในทุกพื้นที่ มีด้อยโอกาสเข้าร่วมโทรศัพท์ตามตลอดไป ก็ทำให้ เหมือนกับว่า เรากำลัง ทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์แบบ
ล้อมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูได้ จัดการแถลงข่าวนะการจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็อีกไม่กี่วันนะครับ ก็นำเรียนผู้จัดการทีมทุกทีมครับทุกท่านนะครับ ในช่วงที่เรารอทีมนะครับ ผู้จัดการทีม ขงเบ้งมาไหมครับไม่มา แสดงว่าสามทีมนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่จับแทนนะครับสามทีม ทีมวิทยาลัยเทคโนโลยีพิชยบัณฑิตครับมานะครับ ทีมถ้วยจริงเลยนะครับ แต่ถ้วยที่ได้ไปเป็นถ้วยขนาดเล็กลง นะครับ ด้วยหลักการของการจำลองต้องต้องเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่า จะไม่เนื่องจากจำลองเนี่ยเราต้องทำให้เล็กกว่าถ้วยจริงเป็น มาห้าทีมนะครับขาดอยู่สามทีม ท่านจากไหนครับ อ๋อเนี่ยครับเทคโนโลยีพิชยบัณฑิตนะครับโอเคครับนะครับอันไหนก็ได้ครับเชิญครับ แหกมันครับแหกมันเพราะว่าสีบุญเรืองเอไม่มา หมายเลขแปดครับหมายเลขแปดสาย บี นะครับสาย บี หมายเลขแปดสีบุญเรือง เอ ครับครับขอบคุณท่านรองครับเชิญท่านพักผ่อนได้เลยครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปให้ตัวแทนทีมครับ จะ หมายถึงว่า สถานีตำรวจภูธรอำเภอนาวัง หมายเลขห้าครับ อ่านั่น ว่าวพอดีสีบุญเรืองบีนะครับนาวังศึกษาวิทย์นะครับ ทีมนาวังศึกษาวิทย์จะได้หมายเลข เจ็ดครับ หมายเลข สามครับ เทคโนโลยีที่ ยกโป้ครับ ชูกำปั้นครับไปอีกรูปหนึ่งครับ
ลายทาง วันทูทีครับ
ครับขอบคุณมากครับ